สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เมื่อวานนี้แม่น้อยได้รับพัสดุจากคุณยายหมอนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เอาไผ่เงินมาให้เด็กๆที่กรงใหญ่กินนะคะ พี่ๆเด็กโตของเราค่ะ ใครจะกินไผ่เงินมาเร็วๆบุญมีไม่กินเหรอลูก บุญมีห่วงเล่นนะคะ บุญมีห่วงเล่น เล่นที่ตบแมวค่ะ อันนี้พี่บุญหลายนะคะ พี่บุญหลายกินไผ่เงินเหรอลูก กินไผ่เงิน มีผีเสื้อด้วยนะ ดูดูดูแม่กดแม่กด นี่แบตหมดแล้วเหรอลูก แบตเริ่มอ่อนแล้ว เนี่ยค่ะ มาเล่นกับพี่ๆกรงใหญ่นะคะ พี่บุญหลายค่ะ มีไผ่เงินมาฝากเด็กๆด้วยยอดไม่เยอะนะคะ <laughs> ปลูกใหม่ก็ยังไม่ติดเลย ก็ต้องรอก่อนนะคะ รอก่อน รอยอดไผ่เงิน อ้าวทำไมเมินล่ะ มีของเล่นก็ นู่นไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ ยังไม่กินกันเลย พี่บุญส่งบุญส่งบุญส่งเล่นกับผีเสื้อเหรอลูกบุญส่งเล่นกับผีเสื้อ บุญส่งเล่นกับผีเสื้อครับ กับพี่บุญอุ้มนะคะ เล่นผีเสื้อกับพี่บุญอุ้มครับ พี่บุญอุ้มไม่ไปกินไผ่เงินเหรอลูก ใครจะกินไผ่เงินมาเร็วๆมีไผ่เงินค่ะ พี่บุญหลาย กินไผ่เงินไหมบุญหลายบุญหลาย บุญหลายเนี่ยเล่นที่ ตบแมวนะคะ <laughs> มุมนี้ค่ะ ใครเล่นผีเสื้อเอ่ย ใครเล่นผีเสื้อคะ นี่แน่ เนี่ยเล่นที่ตบแมวค่ะ เปลี่ยนกันเล่นนะคะ เมื่อวานเด็กๆหมิวน้อยเล่นค่ะ วันนี้ให้พี่กรงใหญ่ค่ะ ให้เด็กโตนะคะ เด็กโตก็เล่นเป็นเหมือนกันครับ เด็กโตครับเด็กโตก็เล่นเป็นโดยเฉพาะน้อง บุญหนุนค่ะ บุญหนุนกับบุญส่งนะคะ พี่บุญมีก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ชอบเล่นของเล่นค่ะ มาดูพี่บุญอุ้ม พี่บุญอุ้มเล่นผีเสื้อนะคะ มีใครกินเลยเหรอลูกนี่ ห่วงเล่นมากกว่ากินแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งให้อาหารเสร็จค่ะ ว่างแป๊บหนึ่งก็เลยไปเอายอดไผ่เงินมาให้เด็กๆกินค่ะ แต่ว่าเด็กๆยังไม่กินนะคะ ยังไม่กินค่ะ ก็ต้องรอให้เขาเล่น สงสัยแม่ออกไปก่อนมั้งถึงจะกินไผ่เงินนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยสนุกเลย สนุกเลยครับ บุญหนุนนะคะ ยิ่ง ขี้ดื้ออยู่แล้วนะคะ พอได้เล่นของเล่นก็เล่น โอ้ยอย่ากัดบุญหนุนหนุนหนุนไม่ต้องกัดไม่ต้องกัดลูกปล่อยปล่อยนั่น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  หวงกันแล้วหนึ่งนะคะ พี่บุญหนุนปล่อยก่อนลูกบุญหนุนบุญหนุนมันจะขาดมันจะขาด โอ้ยขาดซะเนาะ เล่นรุนแรงนะคะบุญหนุนเนี่ย กลัวขาดนะคะเนี่ย พี่บุญหลาย <laughs> พี่บุญหลายก็จ้องตาเป็นมันเลยค่ะ พี่บุญหลาย เนี่ย ฝั่งนี้ไม่ค่อยชัดนะคะในกล้องเนี่ย พี่บุญหลายของเราค่ะ พี่บุญหลายก็มองตาโตเลยเหรอลูกพี่บุญหลายบุญหลายครับ บุญหลาย บุญหนุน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 มาเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยเร็ว บุญหนุนเร็ว เพื่อนเล่นด้วยเร็ว ให้บุญสูงเล่นด้วยหน่อยบุญสูงเล่นไหมครับ บุญสูงเล่นไหม นี่ นี่ค่ะ ส่วนพี่บุญอุ้มนะนั่งดูผีเสื้อนะคะนั่งดูผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ ฐานเริ่มอ่อนแล้วนะคะ <laughs> เล่นบ่อยค่ะ ฐานก็เริ่มอ่อนแล้วค่ะ พี่บุญหนุนจับคนเดียวเลย พี่บุญหนุน ไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอลูก ไม่แบ่งพี่เลยเหรอบุญทรงบุญทรงเล่นไหมบุญทรงเล่นผีเสื้อนะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะพี่บุญหลายมากินไผ่เงินแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ